มันแย่เหมือนกัน เนี่ย ต้องรักษาศีลห้าให้ดีนะฮะรู้จักศีลห้านะเคยได้ยินนะฮะ แต่ ส่วนมากก็ทุกวันก็จำไม่ได้นะฮะ อย่าทำลายใครก็ศีลที่หนึ่งนะอย่าเอาสิ่งใดๆที่ไม่ใช่ของเราฮะหยิบนี่หยิบโน่นก็ผิดศีลฮะเข้าใจไหมเมื่อทำงานในโรงงานแล้วหยิบของนี่แล้วเอาไปที่บ้านก็นะผิดศีลฮะ เห็นผลไม้สวย ที่สวนของคนอื่นหยิบไปฮะก็ผิดศีล กามิสุมิจฉาจาระเมื่อกี้ก็พูดแล้วนะ แล้วมุสานะฮะ โอ้รักษายากนะฮะ อย่าพูดเลวไรอย่าพูดโกหกอย่าพูดหลอกลวงนะนะนะแต่ส่วนมากก็ปากไปก่อนใช่ไหมฮะและความคิดก็มาทีหลังอีทำไมพูดอย่างนั้น ฮะ ฮะ รักษายาก แล้วบากก็ไปเพราะว่าของเรามีโมโหขึ้นมานะแล้วว่าคนนี้แล้วว่าคนโน้นว่าคนอื่นนะ ทำไมไม่เคยว่าตัวเอง ฮะ ฮะตัวเองดีเหรอฮะ คนอื่นก็ว่าเราเหมือนกันนะว่าคนนี้ทำไมฮะว่าตัวเองดีกว่าและทำให้เราเป็นคนดีนะ ไม่ต้องว่าคนอื่นนะปัญหาเกิดในใจของเราไม่ได้เกิดไม่เกี่ยวกับนะไม่เกี่ยวกับคนนี้คนโน้นคนนั้นไม่เกี่ยวกับผัวไม่เกี่ยวกับเมียนะฮะและทะเลาะกันทำไมฮะ เพราะว่าไม่พอใจ ภายในก็ไม่พอใจฮะ ที่เป็นทุกข์ภายในที่อยู่ตลอดกับเราแต่บางทีก็ไม่เห็นและส่วนมากช่วงนี้ก็ไม่เคยเห็นเพราะว่ามีโทรศัพท์มือถือนี่มันเล่นตลอดเวลาฮะไม่เห็นทุกข์ฮะ ใช่ไหมฮะ โทรศัพท์ก็เป็นเสพติดเหมือนกันฮะ ติด ทุกเมื่อเนี่ยเวลานอนก็ติดนี่เวลาไป ช้อปปิ้งก็ติดในกระเป๋าติดตลอดเวลาคิดว่านะมีทุกคนก็มีฮะบางคนก็มีหลายเครื่องนะฮะ เป็นเสพติดนะระวังนะฮะ หลวงตาก็พูดสมัยก่อนก็พูดโทรทัศน์เทวทัตนะฮะโทรศัพท์มือถือก็ห้ามใช้ในวัดฮะ แต่เดี๋ยวนี้ทุกคนนะสมัยก่อน15 ปีก่อนก็ไม่มีใครโทรศัพท์มือถือฮะ ในหมู่บ้านก็มีโทรศัพท์อันเดียวนะ ทุกคนที่อยากโทรศัพท์นะเราก็ไป ผู้ใหญ่นะผู้ใหญ่ก็มีโทรศัพท์นะฮะ จำได้ไหมฮะคนแก่ ฮะ แต่เดี๋ยวนี้มันติดในกระเป๋าของเราฮะ มันกวนเวลาของเราตลอดเวลาคนนี้ก็โทรมาคนโน้นก็โทรมาเดี๋ยว เรียกว่าอะไรนะเดี๋ยวโฆษณาขึ้นมาเดี๋ยวนี้ขึ้นมาเนี่ยฮะ ปี๊ปี๊โอเคมีเทคขึ้นมานะฮะเนี่ยฮะตลอดเวลาฮะมันไม่มีสงบฮะ แต่ความสงบของเราก็สำคัญฮะ ความสงบนะสมถะของเราเนี่ยมันสำคัญนะที่เราต้องฝึกอยู่นะ สมถะเนี่ยมัน สงบใจฮะเมื่อสงบใจก็มันนอนหลับนะมีกำลังใจก็มีกำลังฮะ และเดี๋ยวนี้ก็ใช้ไม่เคยมีกำลังฮะมีแต่ไปนอนอันเดียวตอนเช้าเดินขึ้นมามีอะไรบ้างมีอะไรบ้าง ฮะฮะ ใช่ไหมฮะ ปฏิบัติและภาวนาฮะนั่งสมาธิเดินจงกรมนี่ ที่สำคัญทำให้ใจสงบนะ ให้ทุกคนก็ทุกคนว่ามันสมาธินั่งสมาธิอย่างน้อยวันละ15 นาทีฮะ หลวงตามหาบัวสอนนะนี่สำคัญนะทำให้ใจสงบนะผู้หญิงก็ที่ทำอาหารก็รู้นะเวลามีหม้อน้ำนะที่มีน้ำอยู่นะและไฟไม่เคยดับหม้อก็พังใช่ไหม นะมันหัวใจของเราต้องพังหมดนะมันไม่เคยดับไฟนะภายใน ฮะ แล้วดับไฟได้ยังไงก็ เข้าสู่สมาธิฮะ นะอยู่กับลมหายใจเข้าลมหายใจออกก็อยู่กับพุทโธพุทโธนะ เมื่อ แล้วสลับทุกความคิดหรือทุกความจำที่ขึ้นมากับพุทโธก็ลมหายใจเข้าลมหายใจออกสุดท้ายก็ไม่มีความคิดขึ้นมาและไม่มีความจำขึ้นมาสบาย เพราะว่าอนาคตก็ไม่มีก็ความหวงก็ไม่มีความกลัวก็ไม่มีมันสบายไปหมดฮะ และไม่ต้องซื้ออะไรฮะเพื่อ สบายใจฮะ ไม่ต้องซื้ออะไรไม่ได้นั่งสมาธิอันเดียวฮะจึงสบายใจฮะเคยทำไหมฮะ ฮะเคยทำไหม ฮะ นี่สบายฮะ นี่ความหวงก็ไม่มีความโกรธก็ไม่มีความโลภก็ไม่มีฮะมีแต่ สงบมีแต่สบายใจฮะอนาคตก็ไม่มีอดีตก็ไม่มีจะหวงเรื่องอะไรฮะ เมื่อไม่มีอนาคตก็ไม่ต้องหวงอะไรฮะ อยู่ในปัจจุบันฮะนี่สบายฮะนี่ คนแก่ที่มาเนี่ยมันเตรียมใจให้ไปชาติหน้านะฮะ เดี๋ยววันหน้า เดี๋ยววันหน้านะมันจะไปแล้วฮะ เลยยังไม่ได้เก็บกระเป๋าเหรอฮะ เหมือนไปเที่ยวนะมันต้องเก็บกระเป๋าเมื่อไปชาติหน้าฮะใส่กรรมเอาไว้เพราะว่ากรรมอันเดียวที่สั่งชาติหน้าขึ้นมาฮะสั่งร่างกายขึ้นมาก็ใส่ไปที่ภูมิไหนฮะ แล้วแต่กรรมนะเก็บกระเป๋านะใส่กรรมดีๆให้น้อยฮะ กรรมชั่วก็มีเยอะแล้วฮะ เดี๋ยวใส่กรรมดีให้น้อยฮะแล้วชาติหน้าก็รับได้แล้วสบายใจฮะแต่คนไหนที่ไม่สนใจเรื่องชาติหน้าก็ทำชั่วนะ มันไม่ไปสุคติ ฮะ ไปทุกขติฮะ ไปในนรกคนไหนที่ไม่รักษาศีลห้าก็ต้องไปนรกอยู่ดีฮะ บางทีก็มีกรรมดีกรรมชั่วแล้วเวลาตายไปแล้วจะไปนรก ก่อนหรือไปสวรรค์ก่อน เพราะว่าเวลาสวรรค์ก็หมดแล้วนะมันจะไปนรกฮะเวลาไปนรกหมดแล้วก็จะไปขึ้นสวรรค์ฮะไม่ได้ขึ้นแต่ลงขึ้นแต่ลงขึ้นแต่ลงเอาไหมฮะเอาอีกไหมเอาอีกไหมฮะเนี่ยฮะถามตัวเองฮะ <coughs> มีมันของเขาก็มีชาติกี่ มันนับไม่ถ้วน ใช่ไหมฮะ แต่ยังได้อีกฮะ เอาอีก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 ฮะเหมือนกินข้าวเอาอีกเอาอีกวันนี้ก็ทดสอบนี่วันนี้เราทดสอบโน่นฮะอาหารนี้อร่อยดีนะอ่ะโอ้โอ้นะเห็นอยู่อาหารนี้ที่ไม่เคยเห็นต้องกินนะ ก็เหมือนของเรานะเดี๋ยวไปภูมินี่เดี๋ยวไปภูมิโน่นเดี๋ยวไปภูมินั่นของเราไปหมดแล้วฮะ ยังไม่พอใจฮะ ยังไม่เบื่อฮะ แล้วเมื่อเกิดจะเป็นมนุษย์นะฮะ ตัวเล็กนะฮะก็ต้องฝึกเดินนะ เกิดมาต้องฝึกเดินนะจำได้ไหมจำได้ไหมฮะฝึกเดินฝึกพูดฝึกเขียนฝึกอ่านฝึกคิดฮะ15 ปี16 ปีก่อนใช้ได้ร่างกายนี้ได้ฮะ จำได้ไหม ไม่อยากจำนะคนที่คิดเรื่องชาติหน้าคิดเรื่องอายุ20ใช่ไหมฮะ ผ่านไปหมดแล้ว ทุกผ่านไปหมดแล้วไม่มีใครอยากไปโรงเรียนอีกนะ <coughs> เรียน เขียนเรียนอ่านเรื่องนี้เรื่องนี้เรื่องโน้นฮะ หลังจากนี้ก็อายุ20ก็ทำงานทำงานทำงานถึงอายุ60เกษียณแล้วเหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้ว รอชาติหน้า นะเนี่ยมันสนุกอยู่ไหนฮะ บอกหลวงพ่อหน่อยเพราะว่าหลวงพ่อก็ไม่เห็นนะเมื่อหลวงพ่อก็ไม่เห็นบวชเป็นพระเลยฮะ หาทางออกนะนี่คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าหาทางออก